ลีโอในวันนี้ก็คือ A จากปทุมธานี เขาจะเสี่ยงโชคได้ร้องเพลงอะไรในการแข่งขัน ช่วงหน้าต้องติดตามครับ
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง 10 เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
Bucket มา ปาร์ตี้เกิด KFC Festival Bucket 399 ฟรีเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลถึง 1 มกราคม 2566
มีปัญหาอะไรสอบถามได้เลยนะครับ
เครื่องกรองน้ำพี่มันก๊อกสะบัดน้ำเสีย O-ring หลุดเครื่องสะดุดท่อหัก fitting หายไส้กระตันยางก็แฟบเกลียวก็คาย ซ่อมได้ไหมครับ
สบาย
เพราะเรามีอะไรเยอะจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องตลก
เสร็จแล้วครับพี่
อะไรเยอะจริงๆเชียว
บ้านกรองน้ำ
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 4 มกราคมนี้
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีบริสุทธิ์ 95%ในนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง CNE อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง CNA สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน 7 วัน
ปีใหม่มีคนไทยของฝันแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่ใช่ก็ออกให้เรา เท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เล่ากันแล้ว
ใครๆก็เลือกดีน่า
ว้าว
เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถยังเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ เรามีเงินก้อนที่ 2 ให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน 2 ก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้ มีใช้วันหน้า
Workpoint Smart Dog Media และ Fox Entertainment จับมือรังสรรค์ผลงานระดับ Masterpiece ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
นี่ดูออกมาโชว์เหมือนซ้อมกันมา100 รอบ
ขนลุกตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลย
งานศิลปะสักชิ้นมันสะกิดต่อมความคิดของใครได้อะครูว่ามันให้มากกว่าความบันเทิง
ใน The Masterpiece
สัปดาห์นี้เพชรตัดเพชรแท็กทีม 2 ศึกโคตรเพชรขอพักยกชั่วคราว เพื่อรวบรวมความสนุกและความพิเศษสุดประทับใจจากการแข่งขันในซีซั่นหนึ่งมาให้ทุกคนได้รับชมให้หายคิดถึงกันอีกครั้งครับ กับรวมเพลงเพชรสนั่นท้ายปี
จะรวบรวมความสนุก ความฮาเพลงดีโชว์เด่นจากซีซั่นที่แล้ว รวบรวมมาให้ชมกันครับผม
ความฮาของทั้งสองโค้ช
เปิดนี่ปั๊บแล้วกระต่ายออกมาแล้วเป็นกระต่ายคุณมะพร้าวเหรอ
ไม่นี่เป็นกระ ไม่เป็นกระต่าย
และความมันในโจทย์เพลงต่างๆ
ตั๊กแตนยงโย ผู้โบทัดดอกจำปา
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป หัวใจบ่ได้เสริมใยรัก ผ่านการอกหักมาพอหอมปากหอมคอ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวนั่นคือบทเพลงเศร้าครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหลายครั้งโชว์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าน้ำตาไหลกันตามๆกันเลยนะฮะ
คิดฮอดบ้านเฮาเด้ คิดฮอด ใจลอยไปฮอดไปหนุนอยู่บนตักแม่ อ่อนแน่ก็อยากให้แม่ลูบหัว
ของขวัญชิ้นพิเศษนี้พร้อมส่งตรงวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิการ่วมส่งท้ายปีไปด้วยกันนะครับ
แชมพูที่ผสานสารสกัดธรรมชาติได้ผลจริงไหม ให้ผมของคุณตัดสิน ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติถึง 90% Herbal Essence ช่วยบำรุงผมสวยอย่างอ่อนโยน พร้อมช่วยฟื้นบำรุง สัมผัสพลังธรรมชาติกับ Herbal Essence วันนี้
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำกระดูกเดียว เมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค เมื่อช่วงที่แล้วศิลปินเสริมโชคอย่าง